อ่ะมาดู tense ลูก past simple tense เนาะ past เนี่ยมันแปลว่าอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกพี่โจ๊กขอโครงสร้างเลย subject ตามด้วย verb ช่องที่ สอง นะลูก ได้นะ เพราะฉะนั้นกริยา สาม ช่องเราก็ต้องแม่นเนาะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูก แล้วก็จบลงในอดีต ตรงนี้ดอกจันนะ คือปัจจุบันไม่ได้มีละ เกิดแล้วก็จบลงไปเลยในอดีตนะ เราสามารถใช้ตรงนี้เติมดีๆนะลูกใช้ used to ลูก used to บวก verb infinitive ลูก แทน verb สอง ได้จำไว้เลย โครงสร้าง used to บวก verb infinitive โครงสร้างแบบนี้แปลว่าเคยลูก จำไว้นะ อย่าลืมนะลูก ถ้าเราไม่อยากใช้ verb สอง เราก็สามารถใช้ used to บวก verb infinitive ได้ แปลว่าเคยเนาะ verb infinitive ก็คือ verb ที่ไม่ผันไม่ต้องเติมอะไรเลย ดูตัวอย่างของประโยคอันนี้ลูก Mister Smith taught in Japan เห็นไหมลูก verb taught เนี่ยเป็น verb ช่องสองมาจากคำว่า teach teach taught taught ประโยคนี้แปลว่า Mister Smith เนี่ยเคยสอนที่ประเทศญี่ปุ่นถูกต้องไหมลูก ปัจจุบันไม่ได้สอนแล้วนะ เพราะว่าต้องเกิดแล้วก็จบลงในอดีต ถ้าเราไม่ใช้ verb สอง taught เราสามารถใช้เป็น used to แต่ต้องบวก verb infinitive ลูกเห็นไหม teach ตัวนี้เป็น verb infinitive เห็นไหมลูก used to teach จึงแปลว่าเคยสอนเห็นไหมสองประโยคนี้มีความหมายเหมือนกันเป๊ะเลย แปลว่า Mister Smith เคยสอนที่ประเทศญี่ปุ่น ก็อยู่ที่เราว่าเราจะใช้แบบเป็น verb สอง หรือ used to บวก verb infinitive ก็ได้ แต่หนูต้องระวัง ถ้า used to เฉยๆ บวก verb infinitive แปลว่าเคย แต่ถ้ามี verb to be อยู่ข้างหน้า used to หรือ get ก็ได้ลูก be used to หรือ get used to บวก verb ing นะลูก verb ing หรือบางทีตามด้วยคำนามก็ได้จดลงไป ไม่ได้แปลว่าเคยแล้วนะ แปลว่าชินลูก ชินในที่นี้คือทำเป็นประจำหรือทำเป็นนิสัยจำไว้เลย be used to get used to แปลว่าชินลูกเนาะ แปลว่าทำเป็นประจำหรือเป็นนิสัย ต้องตามด้วย ing หรือคำนามเท่านั้น ดูตัวอย่างลูก John is used to driving for long hours หนูสังเกตไหม is used to ก็คือโครงสร้าง be used to ข้างหลังต้องเป็น ing เห็นไหมลูก ได้เนาะ ประโยคนี้แปลว่า John เนี่ยทำไมลูก ชินกับการขับรถเป็นเวลานาน เห็นไหมลูก อย่าแปลว่าเคยนะ แปลว่าชินลูก อีกประโยคหนึ่งลูก I am used to working late at night เห็นไหมลูก be used to ต้องตามด้วย ing เห็นไหมแปลว่าชิน ฉันชินกับการทำงานดึกดึกลูก late at night อย่าลืมนะ ถ้ามี be หรือ get จะแปลว่าชิน แล้วต้องตามด้วย ing หรือคำนาม ต่อมาดู adverb of time ลูก ที่บ่งบอกว่าเป็นอดีต ก็มีอะไรบ้าง อันนี้เราน่าจะพอรู้อยู่แล้ว yesterday เมื่อวานนี้ ตระกูล last ต่างๆ ลูก last ก็แปลว่าผ่านมาแล้ว last night คืนก่อนใช่ไหม last week อาทิตย์ก่อนแบบนี้ลูก at that time แปลว่าเวลาโน้น ก็ผ่านมาแล้วเห็นไหมลูกความหมาย formerly แปลว่าก่อนหน้านี้ลูก formerly ก่อนหน้านี้เห็นไหมความหมายก็เป็นอดีต in the past ในอดีตลูก just now แปลว่าเพิ่งจะเดี๋ยวนี้ ความหมายเป็นอดีตนะลูก พี่โจ๊กเพิ่งจะทานข้าวเห็นไหมก็ผ่านมาแล้วเห็นไหมลูก just now แปลว่าเพิ่งจะเดี๋ยวนี้ ago ใช่ไหมลูกเนาะผ่านมาแล้ว ago the previous day ใช่ไหมลูกเนาะแปลว่าเมื่อวันก่อน previous แปลว่าก่อนลูก หนูไปเจอ previous week ก็คืออาทิตย์ก่อนอย่างเงี้ยลูก this morning เมื่อเช้านี้ผ่านมาแล้ว in those day เมื่อวันโน้นลูก the other day ได้ไหมลูก the other day ก็แปลว่าเมื่อวันโน้นเหมือนกัน the other week อาทิตย์โน้น the other day เมื่อวันโน้น หรือ in ตามด้วยปีพศที่เป็นอดีตก็ใช้กับ past tense หรือ verb สองหมดเลย เพราะฉะนั้น past tense พี่โจ๊กจบเพียงเท่านี้นะลูก